นะ,ค,ะฤฤฤฤคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่โคจังพาไปเดินดูโรงเรียนญี่ปุ่นมันนอกมันนอกนั่นเองนะคะแล้วเย็นวันนั้นก็พอดีมีนัดกินข้าวกับโคจังแล้วก็ที่บ้านของโคจังนั่นเองอาจารย์พาไปกินซูชินะคะ มีพ sure ่อโคจังม <Of> ีแม่โคจังแล้วก็มีโคจังแล้วก็มีเราเหมือนแบบแฟนบาไปเจอพ่อแม่แนะนำตัวมาโนมาโนมาโนโอเคไปดูกันเลยค่ะพ่อโคตะนะคะเจอพอดีนักวิ่งเส้นแดงโคจังจารีโค้ดี้กาโค้ดี้ฮัลโหลโคต้ามันใกล้แล้วอะ

แซลมอお肉ยัตอเนนิแนแซลม i t h me เนี<ー>่ยสอนญี่ปุ่นเราไปอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นอย่างงี้เอ๊อาจารโน่ญี่ปุ่นก็โสเซนเซ็คนนั้ก็ว่าคนาแตเดตโอ้คามโะโนามโอกะ ิไปแล้วเราจะวมากจ้าคือหิวกันมากร้านโจทีจิโร่หญ,ห,ญห,ญหญ่่เฮ้จังยแม่นะคะโอ้ยโคจังเอายาาจิบคจิไก โอ้ต๊ะให้โอ้โอ้ตาจะก็แค่โอ้เนี่ยอาการอาการอาการเอเดนนะเอเดนนะโคจังมันแต่เอ็มที่ใครมาตัดเดททันกันตั้งแต่กี่ทันกันแต่กันเนี่ยชอบแซมมอนนะจ๊ะมีทั้งโคจังเอจังเย้แซมมอนสกีโคจัง サ <laughs> サーモンサーモモンン <laughs> ありがとう,、うんうね、飲むののようなーかわいいそれ。

ขายเรียอยเลยเขาขมกตัวคนอู๊ชมีเหมือด้วยนะจ๊ะของเต็มโต๊ะได้อะไรได้ดูสต๊าาซาบิดิฉันนิ่ น like, ้องอิ่มแล้วไม่ได้เก่งมาก

ก็จะทำมาเลยเลี้ยงซาติมาซังยิ่งมากนะไม่ใช่หรออย่างเลี้ยงซาติก็อย่างน้องเยี่ยมยอดต้องมาทำบ้างดิเยี่ยมน้าต่อไปทำบ้างมั้ยชอว์ไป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 

I feel like I feel like I live in a dream. I'm so get she got shot up.

全部食べた食べたこれでかいやばでかくないえ、かいフォークのサイズとかさ見てたらもうめっちゃでかいやん顔より普通にでかいからえ、それそうやなうん、それそうやな確かにえ、それでかいなしかもこの前にパンがパンパンもあるこれ美味しいってバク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 食ってた後にこのピザが来たからえ、マジでそれだけじゃなかった 美味しいね、このパンのわ <laughs>、ま、ーなんかちょっとバターみたいなやつも出されズ <laughs> バターカーみたいなあ、そうそうそあ、そうなんやめっちゃ美味しいうーんーここはここは、うん、い結構いいもん食ったなこれ、まあ、その日の晩飯やから、うん、ピザが残ってる状態でうんこれ前菜で、うん、前菜で前菜嘘 サラダできるのプラズニー取材おーめっちゃコースやんうわ、めっちゃ切った後にこれデザート美味しいねんけど美味しいけど量がこれに見せてくれてへんけどこんな写真え見せてるのあ、ピンジャンおー Ima, Im ima, ima Aku nagaipai nih Nagaipai desu ka, minasan? Nagaipai hmm. desu Nagaipai desu Bye-bye, Ho-chan Bye-bye